อะไรนะ ค่ะ
ครับผม
งานมางานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีเลยครับผมรู้สึกว่าเป็นงานรูปแบบใหม่ๆดีไม่เคยไม่เคยมาทำงานเกี่ยวกับเอ่อการแพทย์อย่างนี้ครับผมใช่ก็เปิดโลกครับผมแต่ก็ดีใจเพราะว่าผมเองก็เคยอยากจะเรียนทางด้านการแพทย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอได้มาทำงานอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออส่งเสริมเรื่องการรักสุขภาพแล้วก็การแพทย์ของไทยดีครับผม
ส่วนตัวเรื่องสุขภาพสำคัญแค่ไหนเพราะตัวเองก็ทำงานหนักด้วย
ผมให้สุขภาพเป็นที่หนึ่งตลอดอยู่แล้วครับผมเพราะว่าสุขภาพสำคัญมากๆแล้วก็ด้วยความที่เราทำงานทุกๆวันด้วยเรียนด้วยแล้วก็ทำธุรกิจด้วยทำอะไรเยอะแยะมากมายครับผมก็ต้องรักษาสุขภาพให้ดีไม่งั้นก็วันต่อไปก็ไม่มีแรงที่ไปทำอย่างอื่น
แต่ก็เป็นคนที่เข้าออกโรงพยาบาลบ่อย
คือผมมาเป็นอะไรก็เข้าโรงพยาบาลเพราะว่ารู้สึกว่าเออเชื่อมั่นได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออคือปกติตอนแรกๆอ่ะตอนที่ผมไม่ได้ทำงานวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็จะเลือกกินยาที่เราที่เราก็ปกติก็กินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าไปโรงพยาบาลก็มั่นใจกว่าแน่ใจกว่าด้วยแล้วก็หายเร็วกว่าด้วยเพราะว่าบางทีเราต้องทำงานวันพรุ่งนี้เลยก็ไปฉีดยาเลยอะไรอย่างเงี้ยให้หายเลย ครับผม
ฝากให้หลายๆคนดูแลสุขภาพค่ะ สุขภาพให้มากขึ้น
ได้ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเรื่องสุขภาพของตัวเองนะครับผมไม่มีใครรักษาสุขภาพตัวเองได้ดีเท่าคุณเองนะครับก็รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับผมแล้วก็อ่าถ้าไม่ไหวจริงๆถ้าป่วยจริงๆก็นี่แหละครับผม ที่นี่เลยเยอะแยะมากมาย โรงพยาบาลจุฬารามาศิริราชธรรมศาสตร์ครับผมเยอะแยะมากๆก็เอ่อตอนนี้เขาร่วมมือกันแล้วก็ออกไปเอ่อในที่ต่างๆที่เอ่อเรียกว่าอะไรเข้าถึงการแพทย์ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตรวจสุขภาพได้ไปฉีดวัคซีนได้ไป เจาะเลือดหานู่นนี่ว่าเป็นโรคอะไรอย่างนี้ได้ก็ได้
เมื่อกี้บนเวทีเจมีไนน์พูดถึงเรื่องสุขภาพใจ
อืม
โดยปกติเป็นแบบแบบสภาพจิตใจมัน down บ่อย
ดีครับ
เจอ
ดีมาเสมอครับสภาพจิตใจผม เก่งไหมล่ะ
แล้วทำท่าบอกอายุด้วยกัน
รู้เปล่าว่าทำท่าเนี่ยไม่ใช่อายุเจนเธอแล้วนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ อันนี้ Gen Z เขาก็ทำกัน
เออ
เหรอแต่
เออ
Gen Gen Y เขาทำกันเหรอ นี่อันนี้
โอ้เจ๊ ไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
แปลว่าจริงๆในในส่วนตัวก็คือดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจตัวเองอย่างดีตลอดใช่ไหม
เออ ดูแลพยายามดูแลให้ได้ดีครับผมเพราะส่วนตัวผมก็อ่ะถ้าสุขภาพกายอย่างเงี้ยผมก็จะมีภูมิแพ้พวกแพ้ฝุ่นแพ้แบบขนหมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ <coughs> เป็นหอบหืดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบแพ้เหงื่อตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเวลาออกกองอะไรก็จะเป็นผื่นอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละก็ก็พยายามรักษาได้ดีที่สุดครับกินยาแก้แพ้แบบพยายามเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะกินวิตามินก่อนแบบหลังกินข้าวเนี่ยเออรักพักผ่อนให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแต่ชีวิตเธอเธอต้องออกกองไงแล้วซึ่งอากาศประเทศไทยอ่ะนะก็แบบ
ก็แพ้ไง
เออแล้วเป็นแพ้แพ้เหงื่อตัวเองอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่แพ้เป็นคนที่แพ้เหงื่อตัวเองแบบผื่นขึ้นอะไรพวกเนี้ยครับผมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> กินยาแก้แพ้ไป
ก็คือแต่พอกินยาแก้แพ้เรายังทำงานได้อยู่
ทำได้ครับก็กินที่ไม่ง่วงไง ใช่ปกติยาแก้แพ้ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรอยู่แล้ว
อืม
ก็คือต้องพกยาแก้แพ้ไปกองเลย
โอ้ในกระเป๋าผมนี่มียาแทบจะทุกชนิดเลยครับผมใครเป็นไรก็บอกได้มียาแก้ปวดหัวยา
อ่ะเออเออเออในกระเป๋าส่วนใหญ่ที่ต้องพกคืออะไรบ้างอ่ะ
โอ้ก็อ่ะก็จะเป็นยาพ่น ยาพ่นหอบหืด
อ่าอ่า
อ่าแล้วยาพ่นจมูกแบบแก้คัดจมูกอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็ยาแก้แพ้ยาแก้ปวดหัวแบบพาราอะไรธรรมดายาแก้อักเสบซูโดอะไรพวกเนี้ยก็มี
เธอแป๊บนึงนะเธอเป็นห้องพยาบาลเคลื่อนที่ได้
ตู้ยาคนที่
จริง
เลยนะ
เอาพลาสเตอร์อะไรพวกนี้มีหมดมีหมดเลยครับผมแน็กลอง
คือต้องพก คือต้องพกอย่างเงี้ยไปตลอดไปทุกที่
อืม พกทุกที่ครับผมเพราะว่าก็เราทำงานด้วย ถ้าอยู่ดีๆแบบคัดจมูกก่อนขึ้นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ร้องไม่ได้เจ็บคอก่อนที่ร้องเพลงก็พยายามกินยาอมแล้วฉีดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็นั่นแหละรักษาตัวเอง
แต่ว่า เคยเจอใช่ไหมคะเหตุการณ์แบบนี้ที่แบบว่าเหมือนแบบพอกำลังจะต้องขึ้นเวทีหรือต้องโชว์แล้วแบบ
ทุกครั้งเลยครับผม ผมก็นี่แหละก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะก็ จะกินแน็กลองก่อนขึ้นขึ้นขึ้นร้องเพลงทุกครั้ง <laughs> แล้ว
กิน
โฆษณาเลย
กินดักไว้เลย
เอออยู่ดีโฆษณาเลย ใช่ก็ก็จะกินอะไรพวกนี้แหละครับเออใช่ก็กินแล้วก็
เออ
นั่นแหละทำให้ตัวเองร้องเพลงได้เลยแล้วทำงานได้
ค่ะ อืมอ่ะล่าสุดค่ะวันเกิด
เกิด
Happy birthday ย้อนหลังนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุผมไม่ยี่สิบเอ็ดขวบยี่สิบเอ็ดปีแล้วครับ
เออไม่กลัว
โอ้
อยากปีละอยากปีละ
ยี่สิบเอ็ดปีบริบูรณ์
เป็นไงคะ
คือไม่สามารถเรียกน้องเจมส์ได้แล้ว
ต้องเรียกพี่
ก็มีคนเรียกอยู่ <laughs> ก็ก็เรียกอะไรก็ได้ครับผมแล้วแต่แล้วแต่ใจจะอยากเรียกครับ
เออ
ยี่สิบเอ็ดปีมีความสุขมากแค่ไหนคะสำหรับปีที่ยี่สิบเอ็ดของเรา
ยังไม่รู้สึกถึงความแตกต่างครับเพราะว่าทำงานทุกวันแล้วก็ ไม่ไม่ได้มีโอกาสที่จะลิ้มรสความเป็นยี่สิบเอ็ดสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รู้มันจะแตกต่างยังไงนะเพราะว่าตอนที่ขึ้นจากสิบเจ็ดมาสิบแปดแล้วก็ไม่รู้สึกแตกต่างเหมือนกัน ก็แต่ว่าปกติเอ่ออายุยี่สิบเอ็ดเนี่ยของเพื่อนผมเนี่ยเขาจะแบบดีใจมากๆจะเป็นแบบอีกขั้นหนึ่งของชีวิตเพราะว่าแบบบรรลุนิติภาวะแบบเต็มตัวแล้วอะไรเงี้ย ใช่ก็แต่ผมก็ไม่รู้สึกแตกต่างอะไรเพราะผมก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
ใช่ครับ
คือเราไม่ได้รู้สึกว่าการที่อายุ อ่าการที่เราอายุยี่สิบเอ็ดคือทำให้เรารู้สึกโตขึ้น
ไม่ครับผม
อืม
ก็เหมือนเดิมครับเพราะว่า นั่นแหละ ก็ด้วยทำงานมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ก็ เลยทำให้รู้สึกโตกว่าเพื่อนมั้ง แต่ก็ถ้าที่เหลือก็ไม่ได้รู้สึกโตอะไรขนาดนั้นครับผม
อืม
อ่าแต่ว่าก็ล่าสุดก็พี่โฟร์ทเนาะไป
อืม มีงานวัน
ครับ
เซอร์ไพรส์เออ
เกิดอ่า
อ่าใช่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 
เป็นไงเขาหอบอะไรไปให้เราคะ
แฟน
เขาหอบลาบูบูมาให้ครับผม ลาบูบูวันพีซเป็นชอปเปอร์ ใช่น่ารักมาก
ซึ่งเจมอยากได้อยู่แล้วเหรอ
ผมไม่รู้นะว่าช่วงนี้เขารู้ได้ไงว่าผมมาดูวันพีซอยู่
แน่
นี่ชมแล้วนะรู้ใจไง
ไม่จริง
แน่
ก็งงเหมือนกันว่าเออรู้ได้ยังไง
ไม่แอบสืบ
เออเขาแอบส่องไปแอบ
ไม่น่ามีใครรู้ว่าผมไม่ได้บอกใครเลยผมดู
จริงเหรอเขาไม่ได้บอกใครเลย
อาจจะแบบเขาอาจจะแอบส่องโทรศัพท์ผมตอนผมแต่งหน้าอยู่หรือเปล่า
นี่
อ่า
อุ๊ย
ไม่ได้ล็อก ไม่นะไม่ได้ล็อกโทรศัพท์เหรอ
เออเก่ง
อะไรนะ
ไม่ได้ล็อกโทรศัพท์เหรอ
เก่งเยอะเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่ผมก็แต่งหน้าผมก็นั่งไถ่ TikTok ไปเรื่อยๆก็มีแต่วันพีชวันพีชวันพีชอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะนั่งใกล้ๆกัน
อ่า
ใช่ก็เขาอาจจะรู้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะคิดว่าผมหน้าเหมือนลาบูบูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมาให้แต่อันใหญ่มากเป็นอันใหญ่ที่สุดที่ผมเคยได้มาแล้ว
ถูกใจไหม
เออ
ใช่ปกติจะได้เป็นมอลลี่อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ครับผมอันนี้เป็นลาบูบูอันแรกที่ใหญ่ยักษ์มโหฬาร
อ่า
ใช่ใช่
ก็ถูกใจเราเลย
คิดไว้ก่อนไหมคะว่าว่าของขวัญที่เขาให้จะเป็นอะไร
ใช่ครับ
รู้ไว้ก่อนไหม
ไม่คิดครับไม่คิดไม่คิดไม่รู้เลยคือตอนแรกไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเขาจะมาหรือเปล่ามีงานต่อ
อืม อ่า
แต่ว่าสรุปมาก็จริงๆก็ตั้งใจแหละว่าจะก็ก็คิดอยู่แล้วแหละว่าจะมาแต่ก็ แต่ก็ทำเป็นเซอร์ไพรส์สักนิดหนึ่ง
เออเดี๋ยว
เออ
เป็นไง
เนี่ย
เก่งเลย
อย่าเยอะแยะค่ะ
เก่งเลย
เออ
แต่ก็เซอร์ไพรส์จริงๆนะตอนแรกคิดว่าไม่รู้ว่าไม่อ่ะห้าสิบห้าสิบไม่แน่ใจว่าจะมาทันหรือเปล่าแต่ก็คิดว่าเออก็
อ่า เออแต่หน้าเมื่อกี้ขิงมากเลยนะ
เออต้องมาแหละก็ขิงอยู่
หน้าเมื่อกี้แบบเหมือนแบบรู้อยู่แล้วเลย
แต่ถ้าเขาไม่มานี่เซอร์ไพรส์กว่า
เซอร์ไพรส์กว่า ไม่มาไม่ใช่เซอร์ไพรส์ผมเซอร์ไพรส์แฟนคลับด้วย
เออ
ก็นั่นแหละแต่ก็รู้อยู่แล้วว่าจะมา
อืมแล้วเห็นในเห็นบอกด้วยว่าของขวัญชิ้นนี้ได้ยังไงคะยังอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
ใช่ผมทำบ้านอยู่ไงแล้วก็แบบผมมาทำที่ตั้งพวกเนี่ยแหละแบบพวก Pop Mart เลยเนี่ย
อ่า
ก็ทำที่ตั้งเอาไว้แล้วก็นี่แหละน่าจะเอาไปตั้ง น่าน่าจะอยู่ไปตลอดชีวิตครับผม
อืม อืมหมายถึงของขวัญ
ของขวัญครับของขวัญแน่แน่
อุตส่าห์ชม
แน่แน่แน่
เอาว่าเห็นเพราะเห็นมีพูดข้อความให้กันด้วยแบบเออจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
แน่ นี่เราจิ้นนะเนี่ย
ไม่ได้เราทำหน้าที่แทนข่าว
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยนะมากแล้วจิ้นละ
อะไรนะ
อ่ะจิ้นละอ่ะจิ้นละ
อ่ะขอขอสักชิ้น
ยังไง
อ่ะจิ้นละอ่ะจิ้นละ
แล้วกันนะ มีคำอวยพรอะไรยังไงที่คุยกัน
ยัง หมายถึงเขาอวยพรผมยังไงเหรอ
เออ
ก็นั่นแหละก็ตามที่ทุกคนได้ยิน
ว่าอาจจะไม่ได้ไปจะไม่ได้ยิน
ได้ยินไม่ได้ไป
ผมก็จำไม่ได้แล้ว
เออเอาแล้วตอนร้องเพลงลูกอมเป็นยังไงบ้างคะ
มันหวานเจี๊ยบไหมคะ
มันมันมันก็หวานเจี๊ยบไปเลย
เออ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ แต่ถ้าไม่ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดอยู่ว่าจะเอาเพลงนี้ไปร้องในในในคอนเสิร์ต
อ่า
อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พูดไปเลยพูดไปเลยเออ เฉลยมาดิเฉลยมาในเพลงเลย
อันนี้อันนี้ spoil ได้
ได้ได้ได้
ไม่มีใครด่าเพราะยังไม่ได้บอกใครเหมือนกัน ก็นี่แหละคิดส่วนตัวเลย
ก็แสดงว่าใครอยากไปเห็น
เออ
moment เธอสองคนร้องเพลงนี้ต้องทำไงนะ
ก็ต้องซื้อบัตรสิครับผม
เออขายบัตรเมื่อไหร่นะคะ
เออ
เจมีไนน์ โฟร์ท Awake Concert ขายบัตรวันที่ห้า July
เอ
เขาบอก
ใช่ไหม
อ
ได้เลยใช่ปะ
ได้แล้ว
มีแล้วค่ะ
ลงแล้วบอกได้บอกได้
ปล่อยแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
แน่แน่อย่ามา
ไม่ไง
บอกได้บอกได้
เพื่อความแน่ใจไงเพื่อความแน่ใจ
แน่
เออ
ถ้าปล่อยแล้วเมื่อกี้นั่งดู spot ตัวเองอยู่
เออ
เอาปล่อยแล้วนี่แปลว่ายังไม่ได้ดูดิเห็นไหม
เออ
ทำไมอะไรของน้องมันก็เป็นอะไรของเรา
ใช่วันที่ห้าวันที่ห้าตุลาไทย Ticket Major ได้เปิดสองรอบครับมีวันที่
อ่า
สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด สิงหาครับ
อ่า
ก็สามารถไปจับจองกันได้ครับผมแล้วก็จะมีแบบ live streaming ด้วยสำหรับใครที่มาไม่ได้ครับ
อืมเป็นการขึ้นอิมแพคอีกค่ะอุ้ยเป็นเจ้าถิ่นแล้วสบายแล้ว
ไม่นะตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นเลยนะก็ อ่ะมันจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของเราแบบสองคนก็จะมีเป็น นี่แหละ เจมีไนน์ โฟร์ท My Turn Concert Run the World Concert แล้วก็นี่ Awake Concert รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นเลยแล้วก็ยากทุกครั้งที่ยากขึ้นทุกครั้งที่ขึ้นด้วย
อืม
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันแปลกใหม่ดีอะไรเงี้ยต้องต้องหาความแปลกใหม่มาให้ทุกคนได้ได้มาดูตลอดอะไรเงี้ย
แต่พอด้วยความที่เราขึ้น Impact บ่อย มันมีอะไรที่เราแบบอยาก
อืม
อยากทำบ้างไหมอ่ะเพราะเรารู้จักพื้นที่อยู่แล้วนี่ว่าแบบเออมันเป็นแบบไหน
เจ้าหัว
คือ คือคือก็อยากทำอะไรใหม่ๆแหละแต่ก็หาอยู่ว่าเออปีนี้จะทำอะไรดีอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เพราะว่าแต่อย่าง อย่างปีที่แล้วอย่างเงี้ยก็มีโฟร์ทโหนสลิงมาแล้วใครจะคิดว่าจะมีการโหนสลิงขึ้นใน
เออ
Impact
เธอลองมากหัวท่าดิ
อย่าเลย
เมื่อกี้เธอยังเธอยังหยอดมุกออกกำลังกายอยู่เลยค่ะ
ก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพไง
อ่า
เออแต่ถ้ารักมาก <laughs> ไม่เอาแล้วเขิน ครับผมนั่นแหละก็อาหารอะไรใหม่ๆมาอย่าง ผมก็จะเป็นแนวแบบเรื่องดนตรีใช่ไหมอาจจะลองเครื่องดนตรีใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอออาจจะไปแนวดนตรีไทยดนตรีสากลแบบแนวใสๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
เออ
เออ
จะมีจะมีลุคที่โตขึ้นไหมคะอันนี้มีมีคนฝากคำถามมา
โตโตอยู่แล้วครับผม
เออจะมีความลุคที่เซ็กซี่ขึ้นไหมเออ
เซ็กซี่เหรอ
เออได้ไหมได้ไหม
เซ็กซี่ไม่ไม่ได้หรอกไม่
เรา
อะไรนะ
ร่างทอง
โชว์ซิกแพคเหรอครับ
เออเออ
ล้างทองล้างทองเขาอยากเห็นล้าง
จริงๆโชว์ได้นะครับแต่อย่าเลย มันเดี๋ยวกลัวจะมาหมีจะเลือดกำเดาไหลตาย
แป๊บนึงเธอเห็นคุณธนวัฒน์หรือเปล่าเขาโชว์แล้วไง
เออ
ธนวัฒน์คือใครอ่ะ
โพสอ่ะ
ณัฐวัฒน์
เออ
ณัฐวัฒน์ณัฐวัฒน์
อ่ารัฐวัฒน์
อืม
มันเห็นหรือยัง
นั่นเขาสายโชว์อยู่แล้ว
เออ
อ่ะเราไป
มีคนหนึ่งโชว์แล้วมีคนหนึ่งแบบ keep it a secret you know
อ่า
เป็นของ rare ของ secret
ต้องปิดเลยนะ ปิดไงเขามัน secret
อ่ะคือ เจมีไหม มี
มีอะไร
ร่างร่างทองไว้มีซิกแพคไหม
มีซิกแพคไหม
เออวัน
วันแรกคือ
นี่
หรือว่าไหน
ไม่รู้ว่าเด้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออไม่รู้
อ่ะ
หรือว่าในคอนเสิร์ตนั้นจะได้
แต่ผมว่าถ้าผมทำให้มันขึ้นมันขึ้นนะเว้ย
เออ
แต่ไม่ทำดีกว่าเหนื่อย
เอาเอา
เหนื่อยด้วยนะ
หรือว่าในคอนเสิร์ตจะได้เห็นคะ
อ่ะอีกหนึ่งอ่ะ
อะไรครับผม
หรือว่าในคอนเสิร์ตจะได้เห็น
อันนี้เป็นคอนเสิร์ตนะผมไม่ใช่มหกรรมการโชว์ซิกแพคนะ โอเค เรามาฟังเพลงมาฟังดนตรีฟังมาดูเต้นอะไรอย่างงี้
เออ
ดีกว่าไม่ใช่ <laughs> มหกรรมการโชว์ซิกแพค เนาะ
เรื่องดำเนาไหลเออเออไม่ได้
เออเดี๋ยวจะเลือกกันเดาไหลกันเอา
อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะถามค่ะ ซี อี โอ ค่ะผลิตภัณฑ์ตอนนี้มันเยอะแยะแค่ไหนแล้วคะหลายคนอยาก
ขอบคุณนะ
อัปเดตหน่อย
อัปเดต
เก็บไป
อัปเดตหน่อย
ครับผมเอ่อตอนนี้ก็จะมีอยู่สองธุรกิจครับจะมีเอ่อ ดี วาย เป็นธุรกิจเสื้อผ้าครับแล้วก็จะเป็น Pick Me Up จะเป็นธุรกิจอาหาร
อืม
ใช่ซึ่ง ดี วาย เพิ่งเปิด Pop Up ไปครับผมก็นั่นแหละจะเป็นคอลเลกชันใหม่แล้วเดี๋ยวจะเปิดคอลเลกชันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ตอนคอนเสิร์ตนี่แหละครับผม
อืม
กำลังทำกันอยู่ครับแล้วก็จะมี Pick Me Up เพิ่งปล่อย เมนูใหม่ไปเป็นหมี่คลุกข้าวพองคอหมูย่าง
ใช่อร่อยมาก
ได้กินแล้วใช่ไหมครับ
ได้กินแล้ว
เออผมมาชอบมาก
เอาไปอีกที่
คือ คือที่ผมทำมาให้ทุกคนเนี่ยก็คือผมชอบกินส่วนตัวด้วยแหละ
อ่า
ใช่ก็คืออะไรที่ผมชอบผมก็อยากให้ทุกคนลองกินดูอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ารสชาติก็เป็นรสชาติที่เราก็คือได้ได้ชิมได้
ชิมเองแล้วก็ประทับใจเองแล้วก็ชอบมากๆใช่ก็เป็นคืออะไรอ่ะคือปกติผมอะกินไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
ใจ อืม
แล้วก็กินแบบไม่ผัด
อ่า
อ่าก็
แล้วคนบอก
ผมก็เลยเปิดซองมามันจะมีข้าวพองมันจะมีหอมเจียวอ่าแล้วจะมีพริกป่น
อ่าเขาพองใส่ถุงแยกเออ อ่า
อ่าก็แล้วแต่คนจะใส่นะ
แยกไว้เลย
เออ
ไปที่หนึ่งไป
อะไร มีผักชีหนึ่งใบเท่านั้น
สำหรับคนที่กินก็กินได้เลย
ใครอยากกินผักก็ไปหาซื้อเอาเอง ไม่มีที่ผม
เพราะอันนี้ไม่ใช่เพราะอันนี้
ใช่
มาจากซี อี โอ อะเนาะ
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมทำมาเพื่อผมกินเอง
อ่า
แล้วก็อยากแบ่งปันให้คนอื่นได้กิน
เออ
ก็นั่นแหละใครอยากหาซื้อผักก็ไปหาซื้อกันเอง
หาซื้อกันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวโฟร์ทอาจจะมีทำผักอะไรมาก็ไปซื้อของโฟร์ทแล้วมากินของผมก็ได้
อ่ากินคู่กัน
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำหรือไม่พูดไปเรื่อยมากเลย
จะเปิดเปิดเปิดขายยัง
อะไรครับผม
มีขายยัง
เปิดขายแล้วครับผมก็ล่าสุดก็คือ เอ่อเปิด pre-order ไปวันเกิดผมเลยแล้วก็มา เปิดเอ่อเป็น pop-up ที่ ที่เดอะมอลล์ครับผมที่ที่ผมจัดวันเกิดงานวันเกิดล่าสุดเลยก็นั่นแหละจะมีไปที่นั่นแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีเปิดอีกเรื่อยๆครับผม
ต้องรอติดตามเลย
รอติดตามได้ครับผม
ล่าสุดอยากให้ฝากถึงพี่ถาหน่อยค่ะ
อาจจะไม่ถามว่าอะไร
ว่าเออว่าเราอ่าหลังจากที่เราแคปอันนั้นลงไปแล้วเออเราสัญญากับพี่ถาว่ายังไง
ว่าเราจะสร้างอะไร
อ่าเราจะสัญญากับพี่ถามา
เออแต่อยากพี่ถามว่าอะไร
พี่ถาคุง น่ารักอ่ะ
เออ
เอาเร็ว
เอาน่ารักนะพี่ถา
เออ
ก็พี่ถาบอกว่า ผมก็ส่งรูปแบบตอนนั้นผมก็แบบมีเรื่องจะปรึกษาพี่ถาใช่ไหมพี่ถาก็บอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเอ่อพี่ถาอยู่ที่เอ่องานแฟนมีตของสกายนันนี้ที่ที่เวียดนามใช่ผมก็แบบผมก็เลยส่งไป
อ่ะ
อยู่เจมีไนน์โฟร์ทนะครับแล้วพี่ถาก็บอก
เออ
แล้วผมก็แบบจิ้นไหมครับจิ้นไหมครับแล้วไปถามแล้วบอกว่าช่วยประทาน moment หน่อย
อ่า
เป็นไงล่ะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ฉ่ำปะล่ะ
อ่า สัญญากับพี่ถาว่าหลังจากนี้จะมีไม่ใช่แค่แค่อาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็แล้วแต่วันพระละกัน วันพระจะมาช่วงไหนเดี๋ยวไปเช็คปฏิทินปฏิทินเลยปฏิทิน
เยอะนะลูก
อะไรนะครับ
เดือนนี้วันพระเยอะ
เดือนนี้วันพระเยอะ พรุ่งนี้วันพระ พรุ่งนี้งานอะไรนะ
รอดูเลยนะ
พรุ่งนี้ผมไม่เจอดิ อาอาจจะเป็นแบบ moment ออนไลน์
เนี่ยทุกคนรอแล้ว
แต่ว่าถ้าถ้าได้เยอะเกินมันก็จะแบบไม่ได้หาเป็นของแรงมันต้องเป็นของแรงใช่เพราะถ้าได้เยอะๆเนี่ยเขาก็จะแบบอ่ะ เออจิ้นเกินกาด
อ่าจริง
ใช่
อาจจะสัญญาว่าจะมีให้
มัน moment ของผม moment ธรรมชาติ
อ่า
ผมไม่ปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้น ก็แล้วแต่ว่าความธรรมชาตินั้นจะมาตอนไหน
อ่า
ก็ต้องรอลุ้นกันเอาดูเพราะผมก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะครับ
พี่เขาข้างหลังผมคุยไปเรื่อย
โอเค
โอเคค่ะพี่
อ่ะเจมีไนน์ต้องพี่นะ เจมีไนน์ต้องพี่นะหนึ่งสองสามหนึ่ง
วัยยี่สิบเอ็ด
ครับ
ขอหน้าหนุ่มมายี่สิบเอ็ด
เอา ต้องพี่นะคะหนึ่งสองสามเจมีไนน์ต้องพี่นะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายฉันหรือเปล่า